สุมายาสวยไหม
เออ
ตอบสิถามเนี่ย ตอบให้ถูกใจนะถ้าตอบไม่ถูกใจจะตัดหัวมัน สวยไหม ตอบ
เอ่อ
สวย
ถวายพระโคมพระยะค่ะ กระหม่อมฉันมาเข้าเฝ้าแล้ว
มาแล้วหรือว่าไอ้ชาตรี
พระยะค่ะ
มึงสองคนมาสายนี่แค่วันแรกยังไม่ได้เป็นทหารเต็มตัวเลยไปไหนมา
กระหม่อมฉันไปรับน้องสาวมานะพะยะค่ะ
ไปรับน้องสาว เฮ้ย ไอ้สีชนก็มีน้องสาว นี่ก็มีน้องสาวเหมือนกัน เออ อ้าวถ้าเป็นน้องสาวนำเข้าเฝ้าได้
จริงๆแล้ว
น้องสาวอยู่ไหนวะ
อยู่ทางด้านนี้พะยะค่ะ
ชื่ออะไร
ผมใช้นามว่านันทพรเพคะ
มากับใคร
มากับพี่ชาตรีเพคะ
เป็นอะไรกับชาตรี เป็นอะไร
เป็นน้องสาวเพคะ
ว้ายโอ๊ย เก่งสลาดหลับแล้ว เหมือนดังที่พี่สอนมาจริงๆเลย
เหมือนเลยเนาะ
เหมือนมาก
สุดยอดเลยเหมือนเลยเหมือนเลยเนาะ เป๊ะ
ไป
น้องสาวของชาตรีและศรีชน เราอนุญาต ให้เจ้าสองคนเงยหน้าชมพระพักตร์เราได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
เจริญสุขเถิดทุกคน สวยเหลือเกิน เหมือนสอนพระราม มาสลัก มันเข้า มาปัก ใจป้า เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้า ช่างสวย โสภาบ้านใคร อยากบอกว่ารัก จุงเบย ไม่กล้าจะเอ่ย กลัว อยากบอกน่ารัก แค่กับเธอ หอบมดนั่งละเมอ เพลอไพร
ห้าเพลง
อยากได้แม่สาว หน้ามน
ระแวงผัวด้วย
นั้นมางเป็นคน ของใจ สวย
ลืมเพลงระแวงผัวด้วยเพลงอะไร
กูจะไปยังไง
อ้าว
เหมือนมีอะไรจะพูดแต่ไม่พูดมึงเนี่ย
ดึกแล้วดึกแล้ว
มึงอมอะไรอยู่วะ
มันดึกแล้วว่ะ
ดึกแล้วมุกหมดแล้วไง
หมด
ไม่น่าเชื่อ หญิงสาวบ้านนอก ผิวพรรณวรรณะก็ดี สวย สวยไม่แพ้คนในเมืองหลวงเลย
เก่งมาก
เอา มาอยู่ที่นี่กับเรา บุคคลสำคัญที่ทุกคนต้องรู้จักและทำความเคารพนอกจากเราที่เบตราชา ผู้หญิงคนนี้ ที่สูงเด่นเป็นสง่าเหมือนเสาไฟฟ้าประจำเมือง
เจ้าพี่
เจ้าเด่นสง่าไงเสาไฟมันสง่า
เสาหลักเสาหลัก
เสาหลัก เขาคือพระคู่มั่นของเราสุมายาทำความเคารพซะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ
<laughs> สง่าไหม ไอ้สีชน
สมัครค่ะ
สุมายาสวยไหม
สวยพระเจ้าค่ะ
ดีตอบถูกใจชาตรีสุมายาสวยไหม
เออ
ตอบสิถามเนี่ย ตอบให้ถูกใจนะถ้าตอบไม่ถูกใจจะตัดหัวมัน สวยไหม ตอบ
เออ
สวยไหม
สวยอยู่พะยะค่ะ
เออ ก็แค่นั้นเหรอวะ
สวยจนอึ้งไปเลย
<laughs> สวยจนสง่า นี่คือสตรีหมายเลขหนึ่งของโยนกนคร อีกไม่ช้าไม่นาน ตำแหน่งของนางคือพระมเหสีเทียบประที่กฎเหล็กมีอยู่ว่าทหารทิเบตห้ามมีเมีย เราจะมีเมียแล้ว กฎก็คงต้องยกเลิก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทหารทุกคนมีเมียได้
เฮ้ย เป็นไรวะเฮ้ยดีใจสิจะได้มีเมียสักที
เฮ้ย ผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
อีชุดตองมึงเจอกูแน่ กูจะกระหน่ำให้หมดแม็ก
ไอ้นี่ไว้ใจ
อะไรเป็นอะไรอีก
อะไร
อยู่กับมันตั้งหลายปีเพิ่งรู้ว่ามันอยากมีเมีย
มึงไม่รู้เลยเลยเหรอวะเนี่ย
เขาเบื่อพี่แล้ว
อ่ะ ต่อไปนี้มีเมียได้แล้วทุกคนก็จะมีความสุขชาตรี
พะยะค่ะ
เจ้าตอบว่าสุมายาสวย คมกริบเลยไปไง แสดงว่าคงถูกใจเจ้า สวย สง่าที่สุดในแผ่นดิน
เออ
ในเมื่อจะบอกว่านางสวยเพราะฉะนั้นฟังให้ดี เราขอมอบสุมายา ให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้า ส่วนน้องสาวเจ้า
เจ้าพี่
เราขอ ขอบใจที่ยกให้
แต่ว่า
ไปกับพี่
ชาตรี
นันทพร นันทพร
พระองค์
ทิเบต นันทพร
เรา ไอ้สีชน น้องมึงอีชอน